สลามจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาทำแกงไตปลาทานกับขนมจีนนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องต้มน้ำไตปลาก่อนนะคะ ถ้าเรากลัวคาวเราก็ทุบขี้มิ้นข่าไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็หอมกระเทียมเล็กน้อยนะคะ ใส่ไปเพื่อดับกลิ่นคาวจ้า แล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงไตปลาจ้า ตามด้วยเคยเล็กน้อยจ้ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ วันนี้เราแกงกับมันนะคะ เราก็หั่นมันพอชิ้นพอดีคำจ้า ใส่ไปเลยค่ะ พอมันใกล้จะสุกเราก็ตามด้วยหน่อไม้นะจ๊ะ ตามด้วยหน่อไม้จ้า เดี๋ยวเราก็ใส่ส้มแขกสักชิ้นช้อนกินตามด้วยน้ำตาลปี๊บเล็กน้อยนะคะ ปลาย่างหรือปลานึ่งที่เรานึ่งไว้แล้วใส่ไปเลยจ้า เป็นอันว่าเสร็จนะคะ จะทานกับขนมจีนหรือว่าข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะจ๊ะ ตามชอบเลยค่ะ